โอเค ทีนี้เรามาดูกันครับ ก็คือว่าทางผมเนี่ยจะโชว์วิธีการใช้งานในหน้างานของจริงให้ดูเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นวิธีการพ่นแบบหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างเนี่ย ก็คือเป็นตัวหัวแปรงตัวนี้นะฮะ เราจะเอาตัวผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยคลุม แล้วก็พ่นลงไปตามฟูกตามเตียง นี่นะฮะ ตรงนี้เนี่ยคือควันที่เห็นตรงนี้นะครับ คือเป็นควันที่มีอุณหภูมิความร้อนเนี่ยถึง 100 องศาเลย วิธีการพ่นเนี่ยคือเราก็พ่นลงไปตามฟูกตามเตียงนะสมมุติว่าตรงนี้เป็นฟูกเตียงใช่ไหมฮะเราจะพ่นอย่างนี้แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเลย นะฮะ ซึ่งอุณหภูมิความร้อนตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 100 องศา ทันทีเนี่ยที่ตัวเลือดโดนเนี่ยตัวเลือดหรือไรฝุ่นเนี่ยก็จะตายทันทีเลย นะฮะ โอเค ซึ่งตัวผ้าตัวนี้นะครับก็คือบอกได้เลยว่าร้อนมากๆ เวลาตอนที่ เราเปิดขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิตัวนี้ ยังมีอุณหภูมิเนี่ยอยู่ ซึ่งเปรียบเสมือนกับว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นควันพ่นออกมาจากทางไอ จะเป็นไอร้อนออกมาจากที่ผ้าเลยฮะ ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับว่าตัวเลือดกับไรฝุ่นเนี่ยหลบอาศัยอยู่ในฟูกที่นอนนะฮะ แล้วตัวไอน้ำความร้อนเนี่ยที่พ่นลงไปเนี่ยผ่านตัวเส้นใยตัวคอตตอนนะฮะ 100% หรือว่าผ่านตัวเส้นด้ายเนี่ยที่อยู่ตามฟูกตามเตียงเนี่ยจะทำให้ไรฝุ่นเนี่ยตายทันทีที่โดนรวมถึงตัวเห็บหมัด และตัวเลือดด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะโชว์ตัว หัวหรือว่าตัว option อื่นๆนะฮะที่ทางของเราเนี่ยมีแถมให้เพิ่มเติมนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่นิยมใช้มากที่สุดก็คือว่าจะเป็นตัวหัวเรียวนะฮะ ตัวหัวเรียวตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทางเราเนี่ยใช้กำจัดตัว เลือด หรือว่าใช้กำจัดตัวไรฝุ่นนะฮะที่หลบอาศัยอยู่ตาม ซอกมุมต่างๆนะครับ หรือ ถ้าสมมุติว่า เราอยากจะใช้ตัวเดียวในการกำจัดเนี่ยก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ก็คือจะเป็นหัวเรียวแบบนี้นั่นเอง นะฮะโอเค ทีนี้มาดูกันครับว่าหัวเรียวตัวนี้เนี่ยในการกำจัดตัวเลือดเนี่ยเรากำจัดกันยังไง ขั้นตอนแรกก็คือว่าเอาตัวหัวตัวนี้นะฮะ มาพันกับตัวผ้า พันกับตัวผ้าเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัวหนังยางเนี่ยหรือว่าใช้ตัว สายรัดตัวหัวของมัน ซึ่งจะทำให้ ไอความร้อนเนี่ยพ่นออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 100% หลังจากที่ เอาตัว ยางเนี่ยติดตัวปลายเสร็จปุ๊บเราก็พ่นออกมาได้เลยนะฮะไอ้น้ำความร้อนเนี่ยที่พ่นออกมาเนี่ยจะเป็นไอ้น้ำที่แรงกว่าเดิมนะฮะ โอเคอย่างนี้นี่เองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่พ่นออกมาเนี่ยไอความร้อนอยู่ที่ 100 องศานั่นเองเรามาดูกันครับตัวนี้เนี่ย 100 องศาที่พ่นออกมาเนี่ยเราวัดจากตัวไมค์ตัวนี้นะฮะ ตัวไมค์วัดความร้อนตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่วัดอุณหภูมิ เกณฑ์ความร้อน เรามาดูกันครับตัวนี้ จากที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือว่าอุณหภูมิขึ้นมาเรื่อยๆ 80 องศา 85 องศา แล้วก็ สามารถที่จะพ่นได้สูงสุดเนี่ยก็คือว่าอยู่ที่ 100 องศานั่นเอง ซึ่งเป็นตัว อุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก ซึ่งตัวไรฝุ่นกับตัวเลือดเนี่ยจะตายในทันทีเนี่ยเมื่อโดนอุณหภูมิความร้อนเนี่ยมากกว่า 70 องศานั่นเอง แต่เครื่องของเราเนี่ยสามารถพ่นได้ถึง 100 องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่ฮะที่หลบอาศัยอยู่ตามฟูกเตียงที่นอนเนี่ยรวมถึงตัวเห็บหมัดเนี่ยก็คือตายหมด ตายเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลยจากไอ้น้ำความร้อนตัวนี้ ซึ่งสามารถที่จะพ่นได้โดยที่ไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง ผู้คนที่อยู่ในบ้านเด็กๆ รวมถึงผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆที่ไม่สามารถที่จะโดนสารเคมีได้นั่นเองฮะ โอเค ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือว่าจะเป็นตัวหัวสำหรับตัวสามเหลี่ยมนะฮะหัวสามเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยก็คือว่าจะเหมาะสำหรับการพ่นตาม โซฟาหรือว่าตามซอกมุมต่างๆที่เข้าถึงยากนั่นเอง ตัวนี้นะฮะความแรงของมันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแรงมาก ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะพ่นออกมาเนี่ยในทางที่ไกลมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตามมุมหรือซอกต่างๆนะครับที่มีตัวเลือดหลบอยู่เนี่ยทันทีที่เราพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวเลือดเนี่ยจะวิ่งหนีออกมาจากทางซอกเลย คือพูดง่ายๆว่าวิ่งหนีออกมาจากรังของมันนั่นเองฮะเพราะว่ารังมันเนี่ยร้อนมากทนไม่ไหว หลังที่มันพ่นหลบออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาตัวไอ้น้ำความร้อนเนี่ยฆ่ามันตายในทันทีที่โดนเลยนะฮะ ตัวไอ้น้ำความร้อนตัวนี้นะครับที่มีอุณหภูมิสูงประมาณ 100 องศาเนี่ยสามารถกำจัดได้ตายทั้งตัวเลือดและรวมถึงตัวไข่ของมันด้วยนะฮะซึ่งในอนาคตเนี่ย ถ้าหากเรากำจัดทั้งหมดเลยนะฮะ ในรังของมันเนี่ยตายเรียบ 100% เนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต นะฮะ